นะครับวัตถุมงคลหลวงปู่ก็เยอะนะครับวันนี้ไม่รู้จะพูดจบหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวต่อไปเป็นเอาวัตถุมงคลหลวงปู่รุ่นอื่นๆมาให้ชมด้วยแล้วกันเอาของดีมาให้ชมครับหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่เคยเจอ อันนี้นี่คือพระผงหัวใจเศรษฐี ในพิธีสองสำเร็จเป็นเพียงรุ่นเดียวแล้วก็พิมพ์เดียวเท่านั้นที่เป็นพระผง แล้วก็ผสมมวลสารต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเนื้อจะฟูๆจะมีการก่อนแบบนี้ นะครับราคานี่หลักพันกว่าๆเลยนะครับหลักพันกว่าๆนี่ไม่ใช่เอามาเปิดแล้วขายเอาราคานะครับหลักพันกว่าๆนี่คือการประมูล นะครับการประมูลนี่ไม่เคยหลอกใครนะครับถ้าเห็น ราคา สามารถเทียบมาตรฐานสากลได้ก็คือการประมูลนั่นเองว่าพระรุ่นไหนมีคนเล่นคนไม่เล่น ราคาแรงไม่แรงลองเอาออกมาประมูลดูนะครับจะรู้ว่าพระ รุ่นนั้นพิมพ์นั้นเนี่ยราคากลางๆเนี่ยอยู่ประมาณไหน เนี่ยเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิบนตั่งนะครับเป็นเหมือนพระผงนั่งตั่ง นี่เขาเรียกว่าพระผง หัวใจเศรษฐี นะครับปลูกเสกในพิธีสองสำเร็จนะครับเนี่ยหายากมาก นะครับวันนี้ก็จะนำเอา นะครับเหรียญหล่อ อ๋อ องค์นี้ไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับอันนี้เนี่ยเป็น เหรียญหัวใจเจ็ดตำนาน เป็นนวะแก่ทองนะครับเป็นเหรียญปั๊ม นะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ 1,500 ถ้วน นะครับเนี่ยสีก็จะแตกต่างกัน แต่เป็นรายการเดียวกัน นะครับแต่อีกองค์เนี่ยเป็นรายการของเหรียญหล่อสำหรับใครที่ชอบ อารมณ์ชอบมนต์เสน่ห์ของเหรียญหล่อนะครับเนี่ยองค์ซ้ายมือเนี่ยเปิดแบ่งปันที่ 1,600 บาท เป็นเนื้อนวะ นะครับนวะแก่ทองเช่นกันแต่จะคนละรายการ นวะแก่ทองรายการที่14นะครับเนี่ยเป็นเหรียญหล่อ ก็จะได้เหรียญ ดูมีความเข้มขลังมีมนต์เสน่ห์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันจาก เหรียญปั๊มเหรียญปั๊มนี่ก็สวยเลยเป็นเหรียญเป็นรุ่นนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่สวยนะครับมองดูเนี่ย สวยแล้วก็ตึงตาตึงใจเลย ต่อไปเป็นเหรียญมนพการ นะครับเนี่ย สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยัง นะครับเป็นพระคาถาประสิทธิ์ ประสาทความสำเร็จต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการกระทำนะครับการงานต่างๆด้านหลังเนี่ยเป็นพระหุลมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน อันนี้คือต้นแบบฉบับหนุมานของหลวงปู่เลยนะครับเนี่ยหางเจ็ดขด เนื้อทองแดงจะไม่มีกล่องนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยไม่มีกล่องรุ่นนี้ไม่มีกล่อง จะใส่ซองแบบนี้มาจากวัดเลย เป็นเหรียญที่คนนิยมนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งนิยมนิยมมานานแล้วนะครับเนี่ยราคา 2,000 กว่าบาทเลย หาค่อนข้างยาก แล้วผิวกระจกสวยๆแบบนี้น่าเก็บสะสมมาก เก็บผ้าสวยยังไงก็ได้เปรียบนะครับชนะแน่นอน แต่ต้องเก็บนานๆนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยใครถือได้นานสุดได้เปรียบนะครับจะเห็นไม่ว่าจะเป็น ปิดตาจินดามณีเหนือดวงนะครับเนี่ยเก็บไว้นาน 4-5 ปีเนี่ยราคาพุ่งกว่าหุ้นอีกนะครับไม่ว่าจะบิตคอยเทรดฟอร์ลงฟอเร็กอะไรเนี่ยไม่สู้วัตถุมงคลของหลวงปู่ อย่างแน่นอน เชื่อว่าหลายๆท่านจะเห็น นะครับอันนี้นี่คือบารมีคือ พุทธคุณของวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับอันนี้นี่เป็น7ตำนานเนื้อเงิน7ตำนานเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับในหมายเลข325แล้วก็จะมี เสมาเลื่อนยศเนื้อเงินเช่นกัน สวยๆนะครับเป็นเหรียญหล่อหมายเลข54นะครับเลขเรียง เหรียญอายุวัฒนมงคล นะครับรายการนำเลิกเนื้อชนวนต่อ9รอบ เนื้อชนวนนะครับเนี่ยดูเข้มขลัง เนื้อชนวนเนี่ยอย่างที่ผมเคยนะครับเล่าไปในหลายคลิปนะครับว่าเนื้อชนวนนี่เป็นเนื้อที่ น่าใช้มากๆเลยถ้านำไปใช้เองเนี่ยแนะนำเลย ต่อไปนี่เป็นเหรียญอุดมทรัพย์ นะครับเลขแม่ทัพ เอาปากกา ลงยานะครับยาเขียวยา จีวรยาน้ำเงิน หมายเลข1นะครับเนี่ยเลี่ยมพร้อมใช้ วันนี้เกือบลืมเลยนะครับวันนี้เนี่ย ผมได้เช่าเหรียญหล่อเจ้าสัวสมปรารถนาใหญ่ได้ดี พ่อครูประหลัดอนุสรณ์ประภัสโลวัดท่าสะแบง นะครับรายการนี้แพงมากนะครับราคาจองเนี่ย 2,500 บาท เป็น รายการ นวะพายทอง นะครับ นวะหรือสำริดพายทองผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับเหรียญหล่อของพระอาจารย์ต้อมเนี่ยไม่มีราคาถูกนะครับราคาแพงแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเล่นกันเป็นอย่างมาก ด้านหลังเนี่ยเป็นยัน ที่เวลาเรานำวัตถุมงคลไปให้ท่านจารย์เนี่ยท่านจะจารยันนี้ให้แล้วก็จะลง อรหังแบบนี้เลย นะครับเนี่ยเสาห้าปลูกเสก3วาระ วาระสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์ต้อมท่านเมตตานะครับเมื่อวานนี้เลย ปลูกเสกเดียวเลย นะครับเป็นเหรียญหล่อดู เข้มขลังดูย้อนยุค ดูสวยงามในรูปแบบของเหรียญหล่อหล่อนี้เรียกว่าหล่อโบราณนะครับผม เกือบลืมไปอีกรายการหนึ่งนะครับวัตถุมงคลในพุทธคุณหลักร้อยเช่นกัน อันนี้เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ องค์ละ250 บาท นะครับนี่เป็นเหรียญนั่งตั่งในซุ้มเรือนแก้ว นะครับมีมาแบ่งปันสององค์ ครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนี่ยสีน้ำตาลเข้มๆด้านหลังเป็นพระคาถาพระเจ้า10 ชาติ รูปทรงคล้ายพระสมเด็จนะครับเปิดแบ่งปันที่